Hunger คนหิวเกมกระหาย เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่เชฟใหญ่คนหนึ่งที่เขามีชื่อว่าเชฟพอลซึ่งเขาเป็นหัวหน้าทีมเชฟที่มีชื่อว่า Hunger วันนี้พวกเขานั้นได้พากันไปทำอาหารให้กับพวกคนรวยได้กิน ซึ่งเมนูในวันนี้เป็นเมนูกุ้งที่ต้องจิ้มกับซอสสูตรพิเศษ ซึ่งเชฟพอลก็ได้บอกกับชายเจ้าของครอบครัวว่าให้ใช้มือกินเลย ซึ่งเขาก็ทำตามที่เชฟพอลนั้นบอก แล้วเขาก็บอกว่ารสชาติมันดีมากๆ เรื่องราวตัดมาที่โตนซูเชฟหนุ่มลูกน้องของเชฟพอลซึ่งเขามากินผัดซีอิ๊วที่ร้านข้างทางทั่วไป และเขาก็รู้สึกว่ารสชาติมันดีมากๆ เขาจึงได้เดินเข้าไปหาคนที่กำลังทำอยู่ เธอมีชื่อว่าออย และก็ได้ยื่นนามบัตร Hunger ให้กับเธอ และบอกว่าฝีมือขนาดนี้น่าจะอยู่ในที่ที่เหมาะกว่า ในคืนนั้นเองออย เธอจึงมาหาข้อมูลของ Hunger ว่ามันคืออะไรกันแน่ จนเธอได้เข้าไปเจอกับข้อมูลของเชฟพอลที่เป็นเชฟใหญ่และมีชื่อเสียงมากๆ ซึ่งเชฟพอลนั้นเคยไปทำอาหารให้แต่กับคนรวยได้กิน ไม่ว่าจะเป็นคุณสงกรานต์เจ้าของรีสอร์ทโบนันซ่าแห่งเขาใหญ่ หรือจะเป็นพอลล่าเทเลอร์ที่เป็นดาราชื่อดัง และเมื่อตัวของออยได้ดูคลิปของเชฟพอลที่พูดเกี่ยวกับว่าคุณจะเลือกเป็นคนธรรมดา หรือจะเป็นคนที่พิเศษกว่าคนอื่นทำให้ตัวของออยนั้นตัดสินใจว่า เธอจะไปอยู่กับทีม Hunger ด้วย วันต่อมาโตนจึงมารับออยไป แล้วก็พาออยนั้นไปที่ครัวของพวกเขา ซึ่งโตนก็บอกให้ออยนั้นรออยู่ในนี้ก่อน เขาจะไปเปลี่ยนชุด หลังจากนั้นโตนกับทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็ได้เดินออกมาเรียงแถว ซึ่งก็ทำให้ออยนั้นได้เจอกับเชฟพอลแต่ว่าออยไม่ได้จะเข้าทีมได้ทันที วันนี้มีการคัดเลือกด้วย ออยต้องแข่งกับหนุ่มแว่นนักเรียนนอกที่จบด้านทำอาหารมา และเมนูที่เชฟพอลให้ทำในวันนี้ก็คือข้าวผัดธรรมดาธรรมดาเท่านั้น หลังจากนั้นทั้งหนุ่มแว่นและก็ออย ก็ได้แยกย้ายกันไปทำข้าวผัดตามสูตรของ
ไฮไฟ888 เว็บตรงจากอเมริกา ไม่ยุ่งเรื่องการเงินของท่าน เพราะระบบฝากถอนออโต้ เล่นได้เท่าไหร่ ถอนได้หมด บริการ 24 ชั่วโมง ตอบไวมาก เว็บเดียวครบวงจรกีฬาสล็อตมากกว่า 5,000 เกม ไฮไฟ888 ยืนหนึ่งในใจคุณ
หลังจากนั้นพวกเขาก็ทำเสร็จ เชฟพอลจึงได้ชิมทั้งสองจาน และเขาก็ไล่ให้หนุ่มแว่นนั้นกลับไป หนุ่มแว่นจึงบอกไปว่าออยจะชนะเขาได้ยังไง เพราะข้าวผัดของออยนั้นมันธรรมดามากๆ เขาจบต้องเมืองนอกนะ เขาบอกแม่ของเขาแล้ว ว่าเขาจะต้องมาทำงานที่นี่ แต่เชฟพอลก็ตบหน้าชายหนุ่มคนนี้ แล้วก็ไล่เขากลับไป แล้วก็บอกว่าช่างแม่มุกสิ เชฟพอลได้หันไปบอกกับลุงแดง คนที่เป็นซูเชฟที่นี่ ว่าต่อไปจะรับใครเข้ามา ก็ดูหน่อย ไม่ต้องเอาพวกนักเรียนนอก เพราะว่ามันไร้จินตนาการ แล้วก็หันมาบอกออยว่า ออยรู้ใช่ไหม ว่าการผัดข้าวผัดควรจะเอาข้าวเก่ามาทำซึ่งออยก็บอกว่ารู้ และเขาก็ถามไปว่าออยรู้หรือเปล่าว่าไฟที่เตานั้นมาทำอะไรได้บ้าง หลังจากนั้นเขาก็เดินเข้ามาหาออย แล้วก็มาดมกลิ่นตัวของออยใกล้ๆ แล้วบอกว่ากลิ่นพวกผัดซีอิ๊วไม่เหมาะกับที่นี่ ให้ออยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าซะ หลังจากนั้นออยเขาก็เปลี่ยนมาเป็นยูนิฟอร์มเดียวกับ